นาฬิกากลไกไม่มีแบตเตอรี่ วงจรไฟฟ้าหรือไมโครชิป แต่มีกลไกพิเศษในการบอกเวลา ซึ่งมันเรียกว่าลาน คิดซะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ของนาฬิกาก็ได้ ลานกลไกช่วยให้พลังงานกับนาฬิกาด้วยพลังงานที่ได้รับจากสปริงที่ขดตัวแน่น เฮ้ ฉันก็ขดตัวแน่นได้เหมือนกันนะ ด้วยระบบเฟืองที่ซับซ้อนทำให้สปริงนี้ปล่อยพลังงานส่วนที่จำเป็นออกมา ส่วนประกอบสำคัญของนาฬิกากลไกได้แก่สปริงหลัก แป้นเฟือง หรือเรียกอีกอย่างว่าจักรเฟือง จักรกรอก กลไกการปล่อยแรง และหน้าปัดนาฬิกา สปริงหลักเก็บพลังงานกลที่จำเป็นในการทำให้นาฬิกาทำงาน คิดซะว่ามันเป็นหัวใจหลักของนาฬิกา หรือถังน้ำมันก็แล้วกัน มันดูเหมือนริบบิ้นเกลียวเหล็ก หากคุณแยกชิ้นส่วนนาฬิกาออกมา คุณจะเห็นสปริงนี้อยู่ในกระปุกลาน ปลายด้านนอกของสปริงหลักยึดกับกระปุกนี้ เมื่อสปริงหลักหมดสภาพแบบเดียวกับที่ฉันเป็นบางครั้ง กระปุกก็ต้องคลายออก นั่นคือจุดเริ่มต้นของแรงในการเคลื่อนที่ ในการเก็บพลังงานไว้ในสปริงหลัก คุณต้องไขลานเม็ดมะยม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการไขลานของนาฬิกา เม็ดมะยมจะถูกดึงออกเมื่อคุณต้องการตั้งเวลา และจะดันเข้าเมื่อคุณต้องการไขลานนาฬิกา คุณทำให้ชุดเฟืองต่างๆทำงาน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำอะไร เม็ดมะยมมีก้านติดอยู่ ก้านนี้มีเฟืองที่เรียกว่าจักรหรือคลัช ส่วนนี้มีฟันสองวงเหมือนฉลาม เมื่อคุณดันก้านเข้าไป ฟันด้านนอกจะเคลื่อนและหมุนจักร มันอยู่ที่ด้านบนของกระปุกสปริงหลัก และเมื่อจักรเคลื่อนที่ มันจะหมุนเพลา โดยที่ปลายด้านในของสปริงหลักยึดเข้ากับมัน ยิ่งเพลาหมุนมากเท่าไหร่ สปริงหลักก็จะยิ่งแน่นขึ้นเท่านั้น คันโยกพิเศษที่เรียกว่านกห้ามลาน ถูกกดเข้ากับฟันของจักร มันทำให้จักรหมุนไปในทิศทางเดียวเท่านั้น ด้วยวิธีนี้ สปริงหลักจะไม่คลายออก แม้จะทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์ก็ตาม และนี่คือส่วนอื่นๆของกลไกไขลาน คาน ซึ่งมีสปริงติดตั้งเพื่อความตึงด้านนอก จะเคลื่อนจากโลหะขนาดเล็กที่เรียกว่าจักรไขนอน จักรนี้มีฟันซี่เล็กๆทั้งสองข้าง โอ้ ฟันเยอะจริงๆเลยพวกมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการไขลานและการตั้งชุดเฟือง ขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้นคุณต้องการทำอะไร เมื่อคุณตั้งเวลา คอไก่จะกดกับคาน จากนั้นมันจะเคลื่อนคานเข้าด้านใน และเมื่อคุณหมุนนาฬิกา คอไก่เดียวกันนี้จะดึงคานออกไปด้านนอก สปริงตั้งเข็มจะช่วยให้กลไกทั้งหมดเข้าที่ คุณอาจได้ยินเสียงคลิกเมื่อเปลี่ยนโหมด ถึงอย่างนั้นเมื่อคุณดึงเม็ดมะยมแรงของสปริงหลักจะหมุนกระปุก แล้วก็จะถ่ายเทพลังงานบางส่วนไปยังจักร นาฬิกาจักรกลโดยเฉลี่ยสามารถทำงานได้ สามสิบหกถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ลานของนาฬิกาบางเครื่องก็อาจอยู่ได้ทั้งสัปดาห์ ขึ้นอยู่กับขนาดของสปริงหลัก ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่ามีพื้นที่ว่างภายในนาฬิกาเท่าไหร่ และปริมาณพลังงานที่ต้องการมากแค่ไหน นอกจากนี้หากลานชำรุดหรือสกปรก กระแสไฟอาจเคลื่อนอย่างอิสระจากสปริงหลักไปยังกลไกไม่ได้ จักรเฟืองจะนำพาพลังงานจากส่วนหนึ่งของนาฬิกาไปยังอีกส่วนหนึ่ง มันประกอบด้วยจักรกลาง จักรที่สาม และจักรที่สี่ เฮ้ ฉันก็เข้าใจการเป็นมือที่สาม เอ้ย จักรที่สามได้นะ กระปุกสปริงหลักเคลื่อนจากกลาง มันหมุนหนึ่งครั้งต่อชั่วโมง และมีเข็มนาทีและเฟืองบางส่วน จำเป็นต้องมีพวกมันเพื่อเคลื่อนเข็มชั่วโมง จากขนาดเล็กที่เรียกว่าจักรเข็ม ควบคุมเข็มนาที จากนี้หมุนเหนือเพลาของจักรกลาง หมุนจากนาที ซึ่งจะหมุนจากชั่วโมงอีกที จากชั่วโมงหมุนหนึ่งรอบทุก สิบสอง ชั่วโมง จักรกลางยังขับเคลื่อนจักรของจักรที่สาม ซึ่งอยู่ตรงกลาง พลังงานจะไหลผ่านจากนี้ไปยังจักรที่สี่ จักรที่สี่อาจอยู่ตรงกลางของลานหรือที่หกนาฬิกาบนหน้าปัด จากนี้หมุนหนึ่งรอบต่อนาที และทำให้เข็มวินาทีขยับเพลาจักรแต่ละอันหมุนอยู่ในสิ่งที่ทำจากอัญมณีสังเคราะห์ ซึ่งทำให้ทั้งระบบทำงานได้ โดยแทบจะไม่เกิดการเสียดสี ซึ่งจะช่วยให้นาฬิกามีอายุการใช้งานยาวนานหลายสิบปี อัญมณีเหล่านี้เคยเป็นโกเมน ควอตซ์ หรือแม้แต่แก้ว และมีเพียงกลไกที่แพงที่สุดเท่านั้นที่ใช้ทับทิมหรือไพลิน แต่ทุกวันนี้ผู้ผลิตนาฬิกานิยมใช้แซฟไฟร์เทียมและคริสตัลทับทิม และมันมีราคาถูกพอที่จะใช้กับนาฬิกากลไกทั้งหมด เพื่อควบคุมการไหลของพลังงาน และป้องกันไม่ให้จักรหมุนอย่างควบคุมไม่ได้ นาฬิกากลไกจำเป็นต้องใช้กลไกการปล่อยแรง เพราะระบบนี้ทำให้พลังงานไม่ได้ถูกปล่อยออกมาทั้งหมดในคราวเดียว กลไกนี้จะปล่อยแรงของสปริงหลักในส่วนที่กำหนดเวลาไว้อย่างแม่นยำ กลไกประกอบด้วยจักรเหล็กและม้า เสียงติ๊กติ๊กที่เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกากลไกนั้นที่จริงแล้วคือเสียงม้าที่กระทบกับฟันของจักรเหล็ก จักรเหล็กแตกต่างจากจักรอื่นๆ มันทำจากเหล็กพิเศษที่ทนทาน เพราะจักรต้องรับแรงกระแทกจำนวนมากเมื่อกระทบกับม้า การหมุนจักรเหล็กหนึ่งครั้งเรียกว่าจังหวะ อัตราการหมุนของนาฬิกาโดยเฉลี่ยคือ หก ครั้งต่อวินาที สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครั้งต่อชั่วโมง และมากกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้งต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จักรกรอกเป็นองค์ประกอบที่เปราะบางที่สุดในนาฬิกาของคุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงต้องมีการรับรองด้วยระบบพิเศษที่ดูดซับแรงกระแทกส่วนใหญ่ ประกอบด้วยอัญมณีและส่วนที่เรียกว่าทับหลัง ระบบนี้จะป้องกันจักรกรอกหากคุณทำนาฬิกาหล่นโดยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ พวกนี้ซุ่มซ่ามเนอะ จักรกรอกจะเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งด้วยความเร็วคงที่ การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งใช้เวลาเท่ากันเสมอ นาฬิกาส่วนใหญ่มีจักรกรอกที่แกว่งด้วยความเร็ว ห้า หก แปด หรือ สิบ ครั้งต่อวินาที ดูเข็มวินาทีในนาฬิกาสิ คุณเห็นการเคลื่อนไหวที่ราบรื่นหรือเปล่า นั่นเป็นเพราะการหมุนเหล่านั้น ขดสปริงนั้นบอบบางและเปราะบาง เมื่อขดสปริงบิดก็จะทำให้จักรกรอกกลับไปยังศูนย์กลาง ฐานจักรใช้เพื่อปรับความยาวของขดสปริงที่ทำงานอยู่เพื่อควบคุมความเร็วของจักรกรอก ฐานยังมีสลักขอบสองอัน พวกมันม้วนรอบสปริงขดสุดท้าย และยึดขดสปริงที่อยู่ด้านหลังให้เข้าที่ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ตำแหน่งที่สลักขอบอยู่จะเป็นตัวกำหนดระยะความยาวของขดสปริง หากคุณเลื่อนสลักให้สูงขึ้น จะทำให้ความยาวของสปริงสั้นลง จักรจะเคลื่อนที่ไปมาได้เร็วขึ้น และนาฬิกาก็จะเดินเร็วขึ้นด้วย ทั้งขดสปริงและจักรกรอกเป็นหัวใจสำคัญของการเคลื่อนไหว องค์ประกอบทั้งสองนี้มีหน้าที่ในการบอกเวลา หน้าปัดนาฬิกาคือด้านหน้าของนาฬิกา มีเข็มหมุน สอง หรือ สาม เข็ม ส่วนนี้คือสิ่งที่คุณเห็นและใช้เพื่อบอกเวลา แต่โครงสร้างรองรับก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าแป้นหมุน เพื่อให้นาฬิกาทำงานแป้นทับกระปุกลาน รองรับกระปุกลาน สปริงหลัก และชิ้นส่วนอื่นๆที่ขาดไม่ได้ของนาฬิกา แป้นทับจักรเดินเวลา เก็บชิ้นส่วนของจักรเฟือง แป้นจักรกรอก เก็บน็อตเลื่อนกับจักรกรอก และแป้นเครื่องเป็นที่ติดตั้งชิ้นส่วนกลไกทั้งหมด นั่นเป็นวิธีที่องค์ประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกัน เม็ดมะยมหมุนไปตามสปริงหลัก พลังของมันจะถูกถ่ายโอนไปยังจักรกรอกผ่านเฟืองหลายตัวกลไกการปล่อยแรงจะปล่อยเฟือง และพวกมันจะหมุนไปข้างหน้าทุกครั้งที่จักรกรอกหมุน และขยับเข็มตามนาฬิกาด้วยความเร็วคงที่ นาฬิกากลไกบางรุ่นมี complication นั่นคือสิ่งที่ใช้เรียกฟังก์ชันเพิ่มเติม หนึ่งใน complication ดังกล่าวอาจเป็นแบบอัตโนมัติหรือแบบไขลานก็ได้ ในกรณีนี้คุณไม่จำเป็นต้องไขลานเม็ดมะยมของนาฬิกา แต่อุปกรณ์พิเศษที่มีกลไกน้ำหนักหมุนจะหมุนสปริงหลักโดยอัตโนมัติเมื่อคุณขยับข้อมือ กลไกพิเศษนี้มักจะเป็นน้ำหนักครึ่งวงกลมที่ใช้ทั้งแรงโน้มถ่วงและการเคลื่อนไหวของคุณในการหมุนนาฬิกา และนั่นก็ช่วยให้เราคลายข้อสงสัยของเราได้ใช่ไหมล่ะ